มาครับทุกคนเดินเกมมูราดใน rank 100 ดาวนะครับใครอยากดูสดๆก็สามารถย้อนกลับไปดูใน stream ได้นะครับแต่ว่าคลิปนี้หลายๆคนก็อยากให้เบสมาอธิบายการเดินเกมนะครับเพราะว่าใน stream เบสค่อนข้างเงียบนะครับเพราะว่าเบสต้องการที่จะโฟกัสเกมให้ออกมาดีที่สุดนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้นะครับเบสเลือกเป็นคนสุดท้ายนะครับเลือกเป็นมูราดมาเหตุผลเพราะอะไรครับเรามาดูกันเลยหลายๆคนอาจจะมองว่ามูราดแพ้เทนนี่นาพี่อ่ะมาครับเหตุผลก็คือยูเอะครับเขาเป็น mage สาย poke แน่นอนครับตัวเราฝั่งเรายังไม่มีใครที่เป็นสาย poke ที่จะทำให้ยูเอะเล่นยากได้มากเท่าไหร่ ถ้าเจอยูเอใน rank แบบนี้เขาจะยืนดีมากครับรวมถึงวิปที่ต้องสไลด์หน้าเข้าไปตีก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้นไม้จะคอฟิกเข้าไปตบมันก็อาจจะไม่ชัวร์นะครับรวมถึงทาจิที่กระโดดเข้าไปฟันมันก็อาจจะยังไม่ชัวร์เท่าไหร่ในกรณีที่เขามี flicker เนาะเพราะฉะนั้นแล้วการที่เราจะทำให้ยูเอเจ็บบ่อยๆเจ็บบ่อยๆเจ็บบ่อยๆให้เขาต้องรีเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแล้วมูราดจึงเป็นตัวที่เหมาะหยิบมาทำให้ draft มันเคี่ยวมากขึ้น 2 คือมูราดกับมาจ้ามูราดสามารถชนมาจ้าได้ถามว่ามัน trade ตรงๆไม่ไหวแน่นอนครับวันนี้เบสมี trick ให้แล้วก็เจอกับเทนแน่นอนครับเป็นตัวแก้อยู่แล้วกด rank นี้ไม่มีทางที่มูราดจะเล่นง่ายจำไว้นะครับทุกคน100 ดาวไม่มีทางที่มูราดจะเล่นง่ายสักตานะครับโดนแก้ได้ทุกตัวนะครับแม้กระทั่งเตี๋ยวเซียนแช่พื้นยังแช่มูราดได้เลยอันนี้ยกตัวอย่าง แล้วก็ต่อมาเป็นคีร่าครับแน่นอนครับคีร่าเป็นป่าที่เก่งอยู่แล้วแย่งกันเล่นมากๆใน rank 100 ดาวแบบนี้นะครับใครแบบแย่งกันจะเป็นจะตายครับทุกคนแล้วก็ เทแล้วก็สุดท้ายเป็นฮายาเตะเนาะฮายาเตะนี้เขาเลือกมาทีหลังเบสนะครับก็แน่นอนครับเขาหยิบฮายาเตะมาแก้ทาชิเนาะเพราะว่าทาชิกับต้นไม้เนี่ยก็เป็นตัวที่แพ้ฮายาเตะ 100%นะครับอ่ะแต่ว่านั่นแหละครับถ้าจะให้ระวังตานี้เบสก็ต้องระวังไปในส่วนของเทนแน่นอนครับเบส poke ยูเอได้ยูเอก็ poke เบสได้เหมือนกันครับแต่ว่าความสนุกในเกมนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรอดูในตัวเกมเลยดีกว่าครับขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบในคอนเทนต์ของเบสนะครับเป้าหมายของเบสยังเหมือนเดิมนะครับต้องการพาทุกคนโซโล่ไปสู่ให้ได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับฝากกดติดตามเบสด้วยนะครับตอนนี้ผู้ติดตาม 96,000 แล้วฝากไปให้ถึงแสนนะครับ
อย่าเพิ่งข้ามนะครับทุกคนเบสขอแนะนำพ่อมด Clever Pay เปย์เกมไว้วางใจกันที่สุดและตอนนี้คนเติมที่นี่เยอะมาก
ที่สาย
การันตีจากผู้ใช้จริงถึง 300,000 คนรวมถึงตัวผมด้วย สะดวกรวดเร็วปลอดภัยแล้วก็ไว้วางใจได้ตลอด 24 ชั่วโมงเบสบางทีเบสเติมเป็น stream เลยคนดูก็รู้ และขั้นตอนนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับคือการใส่ Code MYRMIE001 ข้างบนจอที่ขึ้นไว้ตรงนี้นะครับจะทำให้เขา support เบสต่อนะครับเบสจะได้มีกำลังใจลงคลิปให้คนดูดูแบบนี้นานๆนะครับเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay นะครับไปดูเกมกันต่อเลย
ลุยครับทุกคนเริ่มเกมมาสิ่งที่เพื่อนๆควรทำก็คือเช็ค spell ฝั่งตรงข้ามนะครับอันนี้เบสกดเช็คแล้วมาจ้าเอาหัวร้อนมาจะได้ไม่พลาดนะครับไป trade สุดจริงๆแล้วต่อให้เขาไม่ได้เอาหัวร้อนมาเราก็ไม่ควรที่จะไป trade แรกตรงๆอยู่แล้วนะครับเทคนิคก็คือการพุ่งตีแล้วก็ถอยพุ่งตีแล้วก็ถอยแบบนี้นะครับเอาตอนนี้เขายังไม่เข้า creep อันนี้สำคัญมากนะฟังเบสดีๆนะต้องรีบมาเข้า creep ให้ได้ก่อนนะถ้าเกิดคิดอยากจะเคลียร์สู้นะครับแต่ว่าตอนนี้คือเหลี่ยมมันไม่ดีนะไอเหลี่ยมเคลียร์ creep เบสเนี่ยเบสเคลียร์ creep ได้ช้ามากเห็นปะจริงๆมันต้องเคลียร์ให้ไวกว่านี้จัดระเบียบการเคลียร์ creep ให้ดีกว่านี้นะครับแต่อันนี้คือผมเคลียร์ไม่ดีก็ถือว่าเราโดนไปในช่วง wave แรกเนาะทุกคนก็ไม่เป็นไรครับมาจ้าเขาจะเล่นไอ้มาจ้ามันจะแรงยังไงเดี๋ยวคนดูจะไม่รู้วิธีการหลบคือเขาจะเอาไอ้สายนั้นน่ะไปเชื่อมกับอะไรก็ได้ไปเชื่อมกับ creep lane ไปเชื่อมกับไอ้ปูเชื่อมกับไอ้ตัวเล็กๆอะไรก็ได้ เพื่อให้มันมี stack แล้วพอมาจ้ามี stack แล้วเขากดตีเราอ่ะมันจะแรงมาจากไอ้ตรง stack ที่เขาเก็บนั่นแหละซึ่งเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเขาเก็บกี่ stack มันไม่มีบอกไงทุกคน นั่นแหละครับลองเนี่ยเห็นไหมเวลาเขาเชื่อมแบบนี้เห็นไหมคนดูแล้วเขาจะเดินเข้ามาตีเราเนี่ยเวลาเขาเชื่อมมันจะมี stack เราต้องระวังตรงนี้เนี่ยเขาจะปล่อยผีเสื้อมาใช่ป่ะแล้วเขาก็จะตีเราอย่างเงี้ยอ่ะแต่เราต้องหลบให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราพยายามอย่าแลก เจอมาจ้าไม่แลกนะครับเราต้องยืนแบบเล่นระยะอย่างเดียวนะตอนนี้ก็ค่อยๆเคลียร์ไปสังเกตว่าเบสจาไม่สู้แล้วนะครับตอนนี้แล้วก็รอเวล4อย่างเดียวเราต้องมี ulti ถึงจะสู้กับมาจ้าได้ดีมากขึ้นนะครับแล้วจังหวะนี้ผมก็กดกลับเงามานะครับไม่มีอะไรผมจะกลับมาเอา assist เฉยๆเพราะว่าจังหวะมันไม่มีอะไรแล้วคีร่าไล่ผมไม่ได้แล้วครับแล้วตอนนี้ผมเห็นว่าเขาน่าจะถอยไม่พ้นระยะเบสนะแล้วก็ยังพอ flicker skill หนึ่งเข้าไปตีแบบนี้ได้ครับก็เก็บมาได้นั่นเองนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ลองไปฝึกกันได้เป็นเทคนิค flicker skill หนึ่งนะครับจำเป็นเหมือนกันนะครับใน rank สูงๆแบบนี้ที่ต้องทำให้ได้เนาะจากนั้นก็มาเก็บ creep ไปครบทุกตัวครับแบบนี้ slash แล้วก็กลับตอนนี้แน่ๆครับคือคีร่าเขาเสีย jungle ไปแล้วผมอาจจะไม่ได้ไปมังกรใหญ่เพราะว่ายังไงแน่ๆเนี่ยมังกรเกิดเราควรจะได้อะเพราะว่าคีร่าเพิ่งล้มลงไปเมื่อกี้ถูกปะช็อตเนี้ยผมก็เลยที่จะไม่ได้เดินไปที่มังกรนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคีร่าเขาอยากจะได้จริงๆแล้วเพื่อนเขายื้อไหวเขาก็อาจจะกลับมาทันนะครับตอนนี้ผมก็จะเข้าเลนก่อนเพราะว่าเสียดาย creep นะครับคือไม่อยากที่จะเงินตามมาจ้าเยอะนะอันนี้คือพยายามกลับมารับ creep สู้นะถ้าตังตามเยอะก็จะยิ่งโดนมาจ้ากดนะครับ สไตล์การเล่นของตัวละครอย่างมาจ้าเอาง่ายๆถ้าเพื่อนๆเจอส่วนใหญ่อะเขาจะเป็นการฟาร์มที่ดุดันนะตัวละครอย่างมาจ้าจะเป็นการฟาร์มการเก็บ object ที่ดุดันเนี่ยให้เน้นการ poke ตอดอย่างเงี้ยแล้วออกครับดูนะดูไปเล่นนะ poke ตอดแล้วก็ออก poke ตอดแล้วก็ออกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเห็นปะตอนนี้นะครับผมก็จะมาปาดปับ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 ทิ้ง damage ไว้ให้ทางด้านของลีเลน่าเข้ามาเล่นแบบนี้แต่แบบนี้น่าจะเก็บไม่ได้แบบนี้แล้ว cooldown เบสกลับมาแล้วเพราะว่าได้ buff ฟ้ามาแบบนี้แล้วเข้ามาใส่วาง skill 2ปุ๊บเรียบร้อยครับจากที่เก็บคีร่าได้ blue buff มาทำให้เบสได้สามารถได้ช็อตนี้มาด้วยนะครับเป็นความบังเอิญเนาะก็คือเก็บคีร่ามาได้ทำให้เราได้ blue buff มานั่นเองนะครับตอนนี้คีร่ากำลังเคลื่อนมานะครับช็อตนี้ ผมจะกลับมาเก็บเลือดหลังป้อมก่อนแล้วก็จะรีบไปช่วยทาจินะครับตอนนี้เมื่อกี้ไปดูใน minimap แล้วว่าคีร่าอยู่แถวบริเวณ red buff ของเขาซึ่งผมก็กำลังลังเลว่าเขาอยู่ในพุ่มข้างหน้าหรือเปล่าด้วยความสามารถของมูหลาเข้ามาปาดเช็คแบบเนี้ย skin เซนิสึเป็น skin ที่ปาดแล้วมันจะขึ้นสะเก็ดแบบนี้นะครับใครที่มีก็ถือว่าเป็นความโชคดีแล้วก็มันเป็นความโชคดีของ skin นี้ที่มีแล้วกันเมื่อกี้เวทปาดเช็คเข้าไปแล้วก็มีคีร่าอยู่ในพุ่มนั้นทำให้เขาออกไปเนาะเขาก็เจ็บด้วยเราต้องเก็บ dark ให้ได้เพราะว่าเราเสียมังกรใหญ่ให้กับเขาไปนั่นเองนะครับอ่ะช็อตเนี้ยมาจ้าเขาบีบไล่มาแบบเนี้ยคือเขากด ulti พุ่งหน้าเข้ามาเลยอย่างเงี้ยให้เราเอะใจไว้หน่อยก็ดีครับว่าเพื่อนเขาน่าจะมาซ้อนนะเห็นปะถ้าเขาห้าวแปลกๆยอมเสีย skill สำคัญสำคัญทิ้งมานะเห็นปะอันนี้เบสจะทำเป็นจุกไปข้างหลังแล้วก็คนปกติก็จะเดินถอยหลังใช่ไหมแต่ว่าเบสทำเป็นเดินถอยหลังแล้วเบสก็โยกไปข้างหน้าอาคีร่าเหยียบไม่โดนนะช็อตนี้ก็ทำให้เบสรอดมาได้นะครับอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเหยียบโดนจริงก็ไม่รอดนะครับช็อตนี้ก็พยายามเอี้ยวตัวหลบเอานะครับแต่ก็ไม่เป็นไรรีบกลับไปรีเวลาเล่นมูลาดนะครับเวลาที่เรารีเนี่ยแล้วก็ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะประมาณท้ายของขื่อไอหินขวามือแล้วก็ดึง skill หนึ่งมาให้สุดระยะแบบนี้ครับแล้วก็ลากมาเลยอย่างนี้พอเลือดเต็มหลอดปุ๊บมันจะทำให้เราเลือดเต็มหลอดพอดีไม่ว่าจะเจ็บแค่ไหนถ้าเกิดเรารี step นี้นะครับแล้วก็กลับไปเข้าเลนกันต่อคืออย่างนี้ผมลืมอธิบายต่อจากเมื่อกี้คือมาจ้าเป็นตัวสไตล์ที่เขาจะบ้าฟาร์มแล้วก็เน้นเก็บ object คือมาจ้า offlane จะเป็นตัวที่แบบรวยไวเก่งไวเก็บ object ไวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วอย่าปล่อยให้เขาได้ฟาร์มฟรีอย่าปล่อยให้เขาได้เก็บ object ฟรีนะครับเรา trade ตรงๆไม่ไหวข้อดีก็คือการที่เรา พุ่งหนึ่งไปตี last object พุ่งหนึ่งไปตี last ปูโดยที่ถ้าเกิดว่าเรามี Dimension Slash ไปปาดแย่งสู้ก็จะดีมากครับเพราะฉะนั้นอย่าปะทะตรงๆครับเจอกับมาจ้าไม่ว่าจะตัวไหนก็มีโอกาสที่จะร่วงหมดนะครับตอนนี้ผมเห็นว่า mage เราลงล่างนะครับหน้าที่ของ offlane อันนี้สำคัญมากนะครับเราจำเป็นต้องไปรับกลางแทนในกรณีที่เพื่อนเราลงไปทำล่างแบบนี้นี่คือหน้าที่ของ offlane ที่100ดาวไม่ต้องมาบอกกันนะครับเขาจะรู้กันเองเห็นไหมมาจ้าก็มาเหมือนกันเพราะว่าเพื่อนเขาก็ all in ข้างล่างเหมือนกันนะ play นี้ก็เหมือนวิ่งไล่จับกันนะครับต่างคนต่างกลับมารับ creep บนกันต่อตอนนี้เบสตี creep หนึ่งทีเพื่อถือไว้2 stack นะครับจะได้พก stack มาเล่นเนาะสังเกตการเล่นของเบสครับก็จะพุ่งตีปาดแบบนี้นะพอเขากดผีเสื้อกลับมาจะตีเราให้เรากด skill 2หลบเวลาที่มาจ้ากลับเงามาและให้เราอ่ะกด skill 2หลบเลยเพราะว่าเบสอย่างที่เบสบอกไปเขาจะเก็บ stack มาแล้วมาผีเสื้อแล้วก็ตีธรรมดาเรามันจะแรงจากการตีธรรมดา1ทีของเขานั่นแหละนะครับเพราะเราไม่รู้เขาเก็บมากี่ stack เนาะแต่ stack มันเก็บง่ายครับมาจ้าให้รู้ไว้เลยว่ามันก็แรงอยู่แล้วครับไม่ว่าจะกี่ stack ถ้าเขาแบบปล่อยผีเสื้อมาแบบนั้นนะเนาะ โอเคครับจังหวะนี้ปาดเช็คไปเป็นความโชคดีครับที่เล่นมูราเราต้องเช็คบ่อยๆนะครับเวลาที่เราเช็คไปเห็นไหมการที่เราเช็คบ่อยๆเมื่อกี้เบสเช็คไปปุ๊บเจอคีร่าพอดีทำไงทำให้เราระวังตัวนั่นเองนะเห็นไหมการที่เราเช็คบ่อยๆเช็คบ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราระวังตัวพอคีร่าเห็นเราปุ๊บเขาก็เข้ากลางเลยเห็นไหมคีร่าเขาไม่ได้มาวุ่นวายกับเราแล้วเพราะว่าเราเห็นเขาแล้วเห็นไหมมันก็เป็นเรื่องที่ยากถ้าเกิดการที่เราตั้งตัวทันเนี่ยแต่ว่ามาจ้าเห็นไหมเนี่ยตัวละครอย่างมาจ้าใน100ดาวเพื่อนๆจะเจออย่างเงี้ยครับเพราะว่าตัวมัน impact มากเนาะช็อตนี้เนาะป้อมเบสใกล้แตกเนาะแต่ว่าผมก็ยังมี skill ulti ที่เขาไม่รู้ว่าเบสมีนะช็อตนี้เขาโดนป้อมตีไปเห็นไหมนั่นแหละครับทุกคนการเล่นเจอมาจ้าเราจะเล่นเป็นสไตล์เน้นรับอย่างเดียวเน้นรับอย่างเดียวรับตั้งไม่ใช่รับแล้วหนีนะรับแล้วสวนรับแล้วสวนเป็นสไตล์แบบ counter attack นะครับเวลาเจอกับตัวละครอย่างมาจ้าเนาะก็แน่นอนครับเมื่อกี้ก็ท่าประจำตัวนะครับคนดูชอบให้ทำนะครับท่าชุบนิ้วเนี่ยก็จัดไปครับช็อตนี้ก็ warp กลับเลยครับแต่ก็ไม่ได้ช่วยทาจิผมรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่น่าจะพลาดอ่ะทาจิเขาน่าจะรู้หน้าที่ตัวเองครับ rank นี้เขาไม่น่าจะโดน solo queue ครับป้อมง่ายขนาดนั้นนะครับ100ดาวมาครับทุกคนกลับเข้าเลนกันต่อครับจังหวะนี้ฮายาเตะเขาสลับมาบนนะครับเห็นใน minimap เล็กๆเมื่อกี้นะเพื่อนๆต้องพยายามดู map ให้ทันนะจังหวะนี้ลิเลน่าโดนคีร่าเหยียบตรงกลาง map นะครับเท่ากับว่าฮายาเตะโผล่บนคีร่าโผล่กลางล่าง2อ่ะแสดงว่าตอนนี้ข้างบนอาจจะมี2ตัวนะอาจจะมีฮายาเตะกับมาจ้านะวิธีเล่นก็คือเบสจะดึง skill 1แบบนี้ครับให้สุดระยะและพุ่งมาตีพยายามพุ่งตีให้โดนฟาง skill 2ตีให้โดนอย่าอยู่กับมาจ้านานอย่าตี trade แรกนะครับช็อตนี้อาทาชิก็มาซ้อนเนาะแล้วก็มาจ้าเหมือนจะเผลอแล้วด้วยความที่เขาเป็นตัวแบบมาจ้าด้วยความที่มันเป็นตัวแบบ trade หนึ่งเก่งอยู่แล้วเขาจะไม่ค่อยถอยหรอกนะครับบางทีเขาอาจจะมั่นใจเกินไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ต้องขอบอกนะครับว่าคนเรามันพลาดกันได้นะครับ rank นี้ไม่ใช่ว่าเอ้ยเบสเอามาลงเบสลงปุ๊บชนะเขาเขาก็ชนะผมสลับกันไปนะครับ rank นี้มันก็ใครที่เคยกดก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเราจะอยู่ทีมเดียวกันเราจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันสลับไปแบบนี้เมื่อกี้ก็เป็นจังหวะเก็บตกนะครับมาจ้าก็ ulti ออกไปแล้วมูราดเบสมี flicker ก็ flick ไปดักไปสับดักทางแค่นั้นเองนะครับสวัสดีก็กลับมาที่เลนกันต่อนะตอนนี้เขาโผล่ล่างสามมาจ้าเพิ่งเกิดนะครับเข้ามาป่าใส่กีฬากับแบบนี้ครับตีหนึ่งทีตีสองทีว่ะกลับมาแบบนี้อ่ะแล้วเมื่อกี้ก็เหมือนจะเก็บกินยินเก็บกินคีร่าได้นิดหน่อยเขาเรียกว่าจังหวะแบบเก็บกินนิดหน่อยก็คือแบบ ไปตีตีตอดตอดมามันก็เป็นลูกเล่นนิดๆหน่อยๆที่ rank สูงเขาจะค่อนข้างละเอียดในการตอดเลือด ทุกจังหวะจะเกิดขึ้นได้จะมาจากการที่เราอาศัยเก็บเล็กเก็บน้อยตอดเล็กตอดน้อยไปก่อนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเบสวาง skill 2อัดตีอย่างเงี้ยเห็นไหมพุ่งไปตีวาง skill 2ตีพุ่งไปตีวาง skill 2ตีหาจังหวะตอดให้ได้นั่นเองเนี่ยเห็นไหมเบสหาตอดอีกแล้วเห็นไหมเนี่ยคือจังหวะการหาตอดเล็กตอดน้อยครับเรื่องนี้ก็สำคัญนะครับตอนนี้ไอ้คือการเรื่องของการเคลียร์ vanguard เนี่ยอันนี้เราก็ไม่ควรนะเห็นไหมคีร่าเขารู้แล้วว่าเบสเนี่ยป้อมแตกแน่นอนเพราะว่า vanguard มันตีแตกแน่นอนนะช็อตนี้เบสก็พยายามกลับมาเล่นเชิงอันนี้มันเป็นเชิงนะผมไม่รู้จะอธิบายยังไงคือแบบ มันต้องเรียนรู้ประสบการณ์จริงๆนะครับก็คือเรารู้ damage ตัวเองเรากลับไปเราเล่นได้ damage เรามีเท่าไหนแล้วเขาเสีย skill อะไรไปแล้วบ้างตอนที่ผมมองเมื่อกี้คือคีร่าเข้ามาเหยียบคือมันพลาดไปแล้วเนาะแล้วก็คือเบสตอดเขาได้เจ็บด้วยมันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมั่นใจกับ damage ตัวเองที่จะกลับไปทำตรงนั้นได้ด้วยนั่นเองนะครับประมาณนี้ก็คือเสียป้อมไปนะครับแต่ rank นี้เขาจะพยายามไม่ไหวปล่อยป้อมนะอันนี้คืออีกหนึ่ง mindset ของ rank แบบ100ดาวเนาะไม่ไหวปล่อยทิ้งนะครับแต่ว่าไม่ใช่แบบโอ้พี่เบสบอกว่าน้องเบสบอกว่าไม่ไหวปล่อยทิ้งคือไม่ไหวคือทิ้งหมดไม่ใช่ครับบางทีเราต้องรับให้ได้ด้วยนะคือเบสรับมาจนป้อมมันเหลือแค่นั้นแล้วเราก็คิดว่าไม่มีเหตุผลที่เราจะไปฝืนกันเพื่อรักษาป้อมเลือดแค่นั้นไว้เพื่อแลกกับชีวิตเราไปอะไรเงี้ยอันนั้นเห็นความคุ้มค่ามากขึ้นไหมครับนั่นแหละไม่ควรนะครับช็อตนี้ก็เข้ามาปาด2แบบนี้ครับโอ้โหคุ้มๆเลยครับทุกคนเนี่ยทำไมเบสต้องมาหาปาดนี่คือจุดเด่นของมูราดเลยนะครับช็อตนี้เบสก็อยากจะบอกคนดูว่าไม่ควรนะครับ flicker ไปตีช็อตนี้แต่ยังไม่สับเห็นไหมเห็นไหมทำไมเบสถึงไม่สับยูเอเพราะว่าต้องการเก็บ stack มาสับที่เงาแบบนี้กด skill 2เนี่ยถ้าเกิดว่าเบส2มุดและ1ออกทันก็อาจจะสวยเลยนะครับช็อตนี้ก็คือช็อตนี้คือเหมือนผมว่าแบบอยากได้ด้วยนะครับจริงๆเราก็ไม่ควรแลกเพราะว่าเวลาที่เรา 6-0 เนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะแลกแต่ว่าเบสก็ไม่ได้ตัดออกนะความผิดพลาดก็เอามาให้คนดูได้ดูนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปผิดพลาดตามเบสครับเราต้องรู้ตัวว่าเรา 6-0 เราอย่าไปแลกมั่วนะครับ ประมาณนี้ครับตอนนี้เพื่อนก็พยายามที่จะเอาป้อมกลางแล้วแต่ว่าช็อตนี้เลนล่างก็แตกไปฟรีนะครับก็วิบมาไม่ทันนะครับช็อตนี้ก็โดนไถมาต้นไม้โดนไปหลังมากแต่ว่ายังไหวเดี๋ยวนาเอามาข่วนเก็บคีร่าได้แบบนี้ครับแล้วเทนก็พยายามจะมาปกป้องป้อมกลางไว้ก็ยังไม่ได้เท่าไหร่ครับทาชิขึ้นไป split เล่นกับทางด้านของมาจ้าอยู่ด้านบนแล้วตอนนี้รูปเกมก็ห่างกันไม่มากนะครับการเงินห่างกันแค่แบบ900พันเดียวนะครับอาจจะดูเหมือนแบบรูปเกมเบสมันจะดีใช่ไหมแต่ว่าไม่นะครับเนี่ยทีมเรายังกดยอมแพ้อยู่เลยนะครับเห็นไหมนั่นแหละครับก็ยังไม่ชนะไม่ขาดเลยนะครับ rank นี้คือบอกเลยว่า score kill ไม่มีผลนะครับก็ จังหวะล้วนๆเนี่ยตอนนี้ฮายาเตะ 6,900 ครับเบส 6,200 เองทุกคนดูดิฮายาเตะรวยมากครับแบกมาก rank นี้เคี่ยวจริงๆครับเบสบอกเลยไม่ใช่เรื่องง่ายครับกว่าจะได้แต่ละดาวแล้วตอนนี้เนี่ย เห็นไหมฮายาเตะ 7,000 แล้วเมื่อกี้ที่เบสเปิดใช่ไหมคนดูเห็นทันใช่ไหมครับนั่นแหละตอนนี้เทนเขาจะรอถ่ายเบสเนาะวิธีเล่นก็คือสับในระยะแบบนี้เห็นไหมสับในระยะประมาณ3ข้อ3คืบอะผมไม่รู้อธิบายยังไงคือการที่เทนจะไถเราได้ นอกจากเราจะไปในระยะประชิด แต่ถ้าเราไม่ได้ไปสับระยะประชิดเทนจะไถเรายาก นอกจากจะ flicker มาเลย ก็ค่อนข้างเปลือง และในจังหวะเมื่อกี้คือเวฟมีเพื่อนอยู่บริเวณใกล้เคียงด้วยนะครับ บวกกับการมั่นใจด้วยแหละนะครับว่าระยะมันไม่ถึงเนาะช็อตนี้ผมจะมาพยายามเก็บ stack แล้วพยายามจะสอดเข้าขวาเนาะเพราะว่าจะเป็นทางที่เขาต้องเดินกลับมารับป้อมกลาง แล้วยูเอก็มาจริงๆนะครับโอ้โหแบบนี้หล่นเลย เวลากลับเงาไปทุกครั้งนะครับ เวลาที่คนดูเข้าไปสับหรือว่ากลับเงา ถ้าเกิดเรารู้ตัวว่าเราจะโดนโต๊ะจีนที่เงากรุณาพก stack กลับไปด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเรา ไม่แน่ใจอีกว่าจะโดนโต๊ะจีนหรือเปล่า แต่มีโอกาส skill 2ตอนไปสับอย่าใช้เมื่อกี้เบสไปสับ UA เห็นปะผมไม่ได้ใช้ skill 2นะ ผมสับด้วย ulti แล้วผมก็กลับเงามาพร้อมกับ skill 2แล้วก็ ulti เนาะช็อตนี้อ่ะเบสมาไล่คีร่าครับก็พยายามหาจังหวะต่อไปก่อนนะอย่างเบสบอกครับเนี่ยอันนี้เบสสับ creep ไปคนดูอาจจะบอกเฮ้ยพี่ไปสับ creep ไงพี่ก็โดนหรอกอ่ะเพราะว่าเบสทิ้งเงาไว้ไกลเห็นไหมตอนนี้ผมยังมี stack อยู่นะแล้วก็เข้ามาต่อคีร่าคีร่าน่าจะงงเฮ้ยไอ้มูหลามทิ้งเงาไว้ไหนมันปาดทั้งบนปาดทั้งนี่เลยอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องของการทิ้งเงาด้วยนะครับเทคนิคการทิ้งเงาก็คือ ทิ้งเงาไว้ในที่ปลอดภัยแล้วก็ต้องรู้ระยะเล่นบ่อยๆ จะได้รู้ว่าเฮ้ยไอเงาของเราเนี่ยมันทิ้งไว้ได้ไกลแค่ไหนนะครับอันนี้เบสเข้ามาปาดเนี่ยเห็นไหมที่เบสบอกตอนหน้า draft ว่าข้อดีของมูลาดในการ poke UA เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละทำให้ UA เขารำคาญแล้วก็ต้องบางทีเขาอาจจะสะดุ้ง ulti ไปเลยแบบนี้ก็ได้เนี่ยครับคือการ draft ตัวมันสำคัญใน rank สูงๆแบบไหนเห็นไหมถ้าเกิดว่าสมมติเบสหยิบฉีมาเอาจะ poke UA ยังไงอ่ะถูกป่ะแล้วฉีนะแพ้คีร่าด้วยบางคนอาจจะบอกเฮ้ยพี่ฉีก็ชนะมาจ้าทำไมจะต้องแคร์อะไรอ่ะผมเจอมาจ้าผมก็หยิบฉีเลยดิอ่ะถูกป่ะ บางคนอาจจะคิดอย่างนั้นซึ่งไม่ผิดแต่ถ้าในกรณีที่เราต้องการที่จะทำให้ UA เล่นยากมันอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงนี่ก็คือข้อมูลใน rank สูงอ่ะเขาจะไม่ได้ draft กันแบบตัวต่อตัวละ draft ตัวต่อตัวก็คือเฮ้ยเจอฟอร์เรนหยิบมูลาดเจอแพนด้าหยิบโอเมน เห็นไหมเจอโอเมนหยิบฟอร์เรนเขาจะไม่ใช่แบบนั้นแหละนะครับเพราะว่าบางทีการ draft เป็นภาพรวมสำคัญมากกว่าการ draft ชนะในเลนเดียวนะครับนี่คือการ draft ตัวในแข่งอะครับทุกคนเขาถึงมีการ draft ตัวเกิดขึ้นนั่ง draft กันเป็น10นาทีนั่นแหละก็เพราะเหตุผลแบบนี้ครับ ตอนนี้เบสเข้ามาปาดเช็คเรื่อยๆครับเล่นมูลาดก็คือเบสขอบอกเลยครับว่ามันเป็นตัวที่ใช้วินัยในการเล่นสูงมากๆสำหรับเบสนะจากใจที่เป็น main มูลาดผมมั่นใจเลยว่าเป็นตัวที่ใช้ skill play แล้วก็วินัยมากๆในการเล่นเนาะช็อตนี้เบสก็ไปปาดมาได้ไม่มีอะไรนะครับช็อตนี้คือเราลุมเขาอะนะครับไม่ได้เราก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับช็อตนี้ก็คือเราไปลุมอะมันก็ควรได้นะครับก็ไม่มีอะไรต้องพูดเนาะช็อตนี้อ่ะมาดู timing กันบ้างดีกว่าครับตอนนี้อยู่ใน timing 12 นาทีนะครับก็ต้องโฟกัส dark เนาะสำหรับเราที่เป็นเกมนำแบบนี้เนี่ยนะครับ UA เห็นไหมเรา poke เขาเขาก็ poke เราแบบนี้นะครับจังหวะอันตรายเลยครับช็อตนี้เบสคิดว่าเราควรจะปล่อยออกมาก่อนเนาะแต่ว่าถ้าเพื่อนยังไม่ยอมปล่อยแบบนี้ก็อันตรายทาจิฝืนเล่นจะเจ็บหนักมากแบบนี้โอ้แล้วมีเทเข้ามาใส่แบบนี้ครับทาจิเจ็บหนักมากแต่ก็ยังเข้าไป last dark มาได้แล้วแลกกับชีวิตตัวเองลงไปแล้วเบส flicker มาปาดแบบนี้คีร่าไม่ทันระวังตัวแล้วหล่นลงไปเลยครับแบบนี้เป็นจังหวะตวัด flicker นะครับก็ยากที่จะหลบทันถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอ่านเกมดีๆแล้วก็มองจังหวะไว้ดี แล้วรู้ damage ตัวเองก็สามารถที่จะทำท่านี้ได้นะก็คือการ flicker ปาดนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปรอดูกันต่อเลยครับว่ารูปเกมจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ขอบอกก่อนว่าเห็นเบสสกอร์ 9-1 แบบนี้ แต่รูปเกมไม่ได้นำแต่อย่างใดเลยนะครับสังเกตได้ว่าฮายาเตะฝั่งเขาโคตรรวยนะครับทุกคนดูดิตังอย่างเยอะ แล้วก็ตอนนี้รูปเกมก็สูสีเลยครับ ป้อมก็ไม่ได้ห่างกันมากขนาดนั้น rank นี้ถ้าเพื่อนๆดู stream เลยทุกวันเพื่อนก็จะรู้อยู่แล้วครับพลิกกันได้ตลอดครับ3ทางยังพลิกกันได้เลยนะครับอ่ะมาเราดูกันบ้างครับจังหวะนี้เขายังไม่มีคีร่าเราไม่มีทาชิก็คือไม่มี jungle กันทั้งคู่ช็อตนี้เก็บ stack มา2 stack ตรงนี้ครับแล้วก็สไลด์1มาหาจังหวะเข้าเหลี่ยมแบบนี้ครับแล้วเจอทางด้านยูเอแล้วปาดมาแบบนี้อ่ะจังหวะนี้เบสรู้แล้วว่ายูเอเขา ulti ต่อหน้าเบสแบบนี้แต่ว่าเขาเสีย flicker ไปช็อตนี้เป็นช็อตที่เบสไม่ควรนะขอบอกก่อนคือเราไม่ควรหิวแล้วใน rank แบบเนี้ยไม่ควรไปอย่างยิ่งนะแต่ว่านี่ก็คือความผิดพลาดของผมนะครับแต่ว่ามันก็มีช็อตที่แบบแก้ไขเนาะกับเงามาคีร่าเขาก็ไม่ไล่ต่อแล้วเพราะว่าตอนนี้เบสเกิดจริงๆอันนี้คือไม่ได้อวยตัวเองนะคือแบบว่าคือวัดกันหลายเที่ยวแล้วตอนนี้นะครับเบสกับคีร่าคือใส่กันหลายเที่ยวแล้วนะครับแล้วเหมือนกับว่าเขาไม่ไล่ละเพราะเขาก็รู้ว่าเราเลือดเต็มแล้วก็มี skill ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่เขาก็เล่นเก่งนะผมกดเจอเขาหลายเกมแล้วคีร่าคนนี้ เขาเล่นเอ็นดอร์โคตรตึงอ่ะนะครับอยู่ทีมเดียวกันบ้างอยู่ตรงกันข้ามบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นธรรมดาของ rank นี้อย่างที่เบสพูดไปแหละครับไม่มีอะไรแน่นอนแต่ว่ามันมีอะไรที่เป็นข้อมูลและความรู้ดีๆและบวกกับการที่ช่องเบสก็ได้มาทำคลิปใน rank สูงแบบนี้ก็สำคัญอาจจะแม้ช็อตนี้มาจ้าทิ้งเงาไว้ไหนแบบเนี้ยก็ไม่เห็นเนี่ยทิ้งเงาเนียนมากเลยอันนี้คือหลอกผมเหวอเลยนะ ผมแบบเฮ้ยในใจตอนนั้นคือมันทิ้งเงาไว้ไหนของมันวะแบบอะไรวะเนี่ยหาไม่เจอเลยทุกคนก็นั่นแหละเขาน่าจะทิ้งไว้ที่ป้อมนะครับแล้วก็มาหาข้อมูลเฉยๆแล้วช็อตนี้ก็มาหาข้อมูลคืนครับ มูลาดเอาหน้ามาชะโงกวาง skill 2กับเงาให้ทันครับเล่นมูลาดต้องมีวินัยนิ้วต้องไวแล้วก็อ่านเกมให้ดีนะครับเนี่ยมาถ้าเรากลับเงาไปเมื่อกี้จังหวะแรกเนี่ยเขาจะไถเห็นไหมพยายามทิ้งจังหวะเบสอาจจะทิ้งเงาไว้ในระยะที่เทนทำอะไรยากเห็นไหมเทนก็จะหงุดหงิดนะครับถามว่าเราหยิบมูลาดมามันแพ้ไหมมันก็ไม่มีตาไหนครับที่มูลาดไม่แพ้เบสบอกเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมระยะสับของเบสอะประมาณ3คืบตลอด เนี่ยสังเกตว่าเวลาผมเล่นน่ะจะทิ้งระยะที่เทนสับไม่ถึงต้องเล่นบ่อยๆครับจะรู้ผมไม่รู้จะใช้คำไหนก็ใช้คำว่า3คืบแล้วกัน ประมาณนั้นอ่ะตอนนี้เบสสับใส่เทนมาเนี่ย position การยืนมูลาสำคัญมากเห็นไหมทุกคนไม่ได้เล่นง่ายนะเห็นไหมแต่เบสจะเลี้ยง stack เรียกว่าเทคนิค combo เลข4เบสเคยทำคลิปลง TikTok ไปแล้วนะครับอันเนี้ยเทคนิคการทำเขาเรียกอะไรเทคนิคการเล่นมูลา combo เลข4ช็อตนี้เบสเข้ามา skill 2นะครับแล้วก็ตี creep 1ทีเวลามันตีคนไม่ติดตี creep ไปก็ได้นะครับแล้วจังหวะนี้เขามาไล่ข้างหน้าเนาะเบสโดนไฮยาเตะเบสไปไม่ถึงอยู่แล้วครับเบสกลับมาตีหนึ่งทีตีหนึ่งทีพุ่งมาหนึ่งทีตอนนี้เบสมี ulti อยู่เนาะแต่เบสจะสับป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 ับเบสกลับเงาไปจุกกลับมาถ้ามันก็ได้ไม่ให้มาจ้าเชื่อมติดเห็นไหมนี่ขนาดเชื่อมไม่ติดนะพุ่งหนึ่งทีตีพุ่งหนึ่งทีตีอ่ะไอเทคนิคนี้เป็นเทคนิคเดียวกับอะไร เป็นเทคนิคเดียวกับข้างบนที่เบส solo queue มาจ้าตอนแรกนะครับพุ่งหนึ่งทีที่พุ่งหนึ่งทีแบบพุ่งแบบเนี้ยคือมันจะทำการ stun เวลามูลาด dash หนึ่งที stun dash หนึ่งที stun ถ้าเรา dash ไวๆเขาจะไม่ได้ตอบโต้แถมมันมี damage ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ควรที่จะรู้ไว้นะครับอ่ะตอนนี้ก็เป็น timing dark 15เนาะเบสได้มา 12 kill นะครับ เอาจริงๆตอนนี้ก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากเพราะว่าหน้าที่ offlane ก็คือต้องไปทำเลนบน ให้สูงเพราะว่า dark 15 เกิดขวา wave ซ้ายก็ต้องสูงเนาะถือว่ามันสูงอยู่แล้วครับตอนนี้ฝั่งตรงข้ามยังไม่เกิด3ตัวเนาะฝั่งเราก็ชิงที่จะเปิด dark นะครับแต่ว่าตอนนี้ฮายาเตะก็ดูดิฮายาเตะเล่นโคตรเก่งเลยอะ แล้วตังค์เยอะด้วยทุกคนเป็นมันต้องหล่นแล้วถูกปะอ่ะคนดูคิดดูฮายาเตะเมื่อกี้มันต้องหล่นแล้วถูกปะแต่ไม่หล่นไงแล้วหลบแล้วไม่เสียเคียวด้วยนะเกาะเกิดก็ไม่เสียด้วยนะครับก็คือโคตรผิวฮายาเตะตัวนี้นะครับโอ้โหโอ้โหโดนอยู่เนี่ยคือเบสบอกเนี่ยครับจังหวะอย่างเงี้ยแหละที่เบสบอกคนดูว่า poke มา poke กลับถ้าเราไม่เอามูราดมายูเอจะ poke เราฝ่ายเดียวถูกปะใครจะ poke ยูเอเห็นปะเนี่ยเยน่าจะเข้าไปล้วงยังหงุดหงิดตัวเองไปเลยครับเนี่ยอันนี้ควรได้ก่อเกิดฮายาเตะมาเนาะแต่ก็แลกชีวิตตัวเองลงไปช็อตนี้เรน่านะครับก็จริงๆก็ไม่ค่อยดีแหละแต่ครับแต่ก็เป็นจังหวะที่เขาคิดว่าเขาจะได้แหละนะครับก็ไม่เป็นไรคนเราพลาดกันได้เพื่อนถึงก็กดยอมไปทุกคนเห็นไหมแรงนี้ก็มีการกดยอมกันเป็นเรื่องปกตินะครับมาดูกันต่อครับตอนนี้สถานการณ์เราก็ได้ dark มานะฮายาเตะโคตรรวยทุกคนรวยกับเบสอีกอ่ะโอ้โหจะ13,000อยู่แล้วอ่ะไม่ใช่จะหมื่นอ่ะ13,000แล้วทุกคนตอนนี้ก็พยายามหาจังหวะ poke ให้ได้นะเห็นไหมเบสจะสับในระยะที่ปลอดภัยเสมอสังเกตนะเบสจะสับอยู่ในระยะที่ปลอดภัยจะไม่ได้เข้าเอาหน้าไปจุ่มเลยเห็นปะอันนี้ฮายาเตะเขาจะออกมาลำแรกทาจิเนาะผมเห็นวิบไล่ฮายาไปแล้วเบสเลยเข้ามาโฟกัสที่ UA ครับเห็นปะเราหยิบมูราดมาตั้งใจจะโฟกัส UA เราก็ต้องโฟกัส UA เพื่อนไม่ใช่เราหยิบมูราดมาเราจะไปแบบโอ้โหต้นเกมใส่กับมาจ้า late game ก็จะไปใส่กับมาจ้าคือเราจะผิดจุดประสงค์เพื่อนเราหยิบมาทำอะไรเราหยิบตัวละครตัวนี้มาเพื่ออะไรเราทำสิ่งนั้นสมมติไปหยิบฟอร์เรนมาตอนนี้อ่ะแล้วไม่ใช่จะพูดยังไงดีนั่นแหละหยิบไม่รู้จะยกตัวอย่างยังไงนะครับก็คือเราหยิบตัวไหนมาเราควรจะโฟกัสในตัวที่เราหยิบมาแก้ทางเขาอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับก็เหมือนกับฮายาเตะเขาก็โฟกัสทาจิลำแต่ทาจิเห็นไหมอะไรอย่างนั้นอ่ะเห็นไหมลำแต่ทาจิลำแต่ต้นไม้อะไรเงี้ยเห็นไหมก็ทำให้เขาเล่นได้ทาจิเอ้ยฮายาเตะเนาะช็อตนี้ก็มาจ้านะเข้ามาเก็บวิปแต่ว่าเขาเสียไป3นะครับเบสคิดว่าเบสมีก่อเกิดด้วยไม่มีอะไรจะเสียเนาะก็เลยแบบเดินหน้าอย่างเดียวเลยมีก่อเกิดอยู่ด้วยนะครับก็จบไปนะครับสำหรับเกมนี้แล้วก็น่าจะเป็นคลิปแรกของเบสเลยเนาะเพราะว่าใน rank 100 ดาว ก็อยากให้คนดูได้ที่ติดตามเบสนะครับได้ความรู้ทุกๆ rank เลยไม่ว่าจะเป็น rank คอน rank ซูหรือว่าจะเป็น rank 100 ดาวอะไรเงี้ยเบสก็กลับมากด rank จริงจังแล้วนะครับหลังจากที่ผมก็หายไปนานก็เลยคิดว่าเอ้ย ทำไมเราถึงต้องทำแค่ ซูด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าเราขอลองกลับมาลุยสักตั้งหนึ่งแล้วกันนะครับให้คนดูเบสแบบครบจบในช่องเดียวอะไรเงี้ยนะครับผมก็อยากที่จะ แบบเขาเรียกว่าอะไรทุกๆการติดตามที่มันเพิ่มขึ้นมันก็ทำให้ผมอยากพัฒนาคลิปของผมให้ดีมากขึ้นพัฒนาตัวเองให้ดีมากขึ้นมันแบบ ผมคิดว่าผมต้องไปต่อใช่ผมคิดว่าผมจะพาคนดูไปซูให้ได้มันไม่ง่ายและนี่ก็คือ1เกมนะครับแล้วก็ได้ MVP มาในเกมนี้ก็กดโซโล่กันต่อครับก็ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับถ้ายังไงแล้วเบสฝากคนดูไว้2เรื่องได้ไหมครับก็คือฝากกดติดตามเบสหน่อยมันใกล้จะแสนผู้ติดตามแล้วจริงๆครับเบสตื่นเต้นมากๆอีกไม่กี่พันคนแล้วก็2คือฝากเติมเกมในพ่อมอเทียวเพย์นะครับใส่ Code MYRMIE001 ให้เบสด้วยนะครับเขาจะได้จ้างเบสต่อเบสจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปแบบนี้ให้ทุกคนดูนะครับผมเต็มที่ทุกคนขอบคุณทุกคนที่เดินด้วยกันมาตั้งแต่ผู้ติดตามยุคแรกๆ10,000 20,000จนตอนนี้ 98,000ครับมันขึ้นอย่างไวแล้วผมดีใจมากๆผมจะสู้ต่อไปนะครับจะทำให้ทุกคนขึ้นคอนขึ้นซูขึ้น100 ดาวให้ได้และตัวผมต้องทำให้คนดูเห็นก่อนว่าผมทำได้คนดูถึงจะเชื่อผมแต่นั่นแหละครับไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนผมอาจจะคลิปผมอาจจะยังไม่ได้ดีที่สุดในตอนนี้ผมทำคนเดียวแต่ผมจะทำให้ได้ขอบคุณทุกการติดตามที่เพิ่มขึ้นมันจะทำให้ผมคือสู้จริงๆในการทำคลิปอย่าเพิ่งท้อนะเว้ยเพื่อนผมยังไม่ท้อในการทำคลิปเลยโคตรยากคนดูก็อย่าท้อในการขึ้นซูขึ้นคอนนะเว้ยมีอะไรคอมเมนต์มาใต้คลิปอะไรที่เป็นประเด็นดีๆผมจะหยิบมาทำให้หมดเลยแล้วเจอกันด้วยเพื่อน